การปฏิสันถาน ต้อนรับ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ซึ่งเราควรที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ เราปฏิสันถานอามิตรอย่างหนึ่ง ปฏิสันถานโดยธรรม อามิตรนั้น เมื่อแขกมา เราควรที่จะมีน้ำมีอะไร ให้ทานให้กิน เขามีถ้าเป็นพระ เราก็นิมนต์ ฉันเพล ถ้าเป็นฆราวาสก็ หากว่า มีน้ำมีอะไร เราก็ ให้ ให้กินน้ำกินอะไร อันนี้อามิตร ส่วนธรรมะนั้น เราจะต้อง ให้ธรรมะสักนิดหน่อย เตือน เขาไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ไม่มีศีลพระชามีทุชวน ชักชวน ให้มีศีลนะ หรือว่า ถ้าทำสมาธิ ให้มาทำสมาธิบ้าง หรือ ให้ รู้จัก พระไตรลักษณ์ แนะนำอะไรอย่างๆทานเป็นยังไง ศีลเป็นยังไง ภาวนาไป ก็แนะนำเขา ในที่มาอยู่ใน เราแล้วก็ มีการสนทนาไปทางอื่นก็ให้มีทางธรรมบ้าง ทางโลกบ้างทางธรรมบ้าง อันนี้ให้ผสมกันไป แล้วแล้วอันนี้เป็นการปฏิบัติของแต่ละองค์ แต่ละองค์แต่ละองค์ที่จะปฏิบัติ และส่วนรวมนั้นคือว่ามาเป็นหมู่ เราจะ เราจะให้เขานำเลี้ยงกัน เราจะเทศนาสั่งสอนอบรม อันนี้สำหรับปฏิสันถาน เราคนมี คารโวจะเอตมังคลมุตตมัง การเคารพในปฏิสันถาน ปฏิสันถารคารวตา การเคารพในปฏิสันถาร อำนาจแห่งบุญนี่ แรงมาก สามารถที่เข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้ มีบุญที่ปฏิสันถาร เนี่ย ปฏิสันถาระคารวตา การเคารพในปฏิสันถาร สามารถบุญอันนี้ เราจะได้ เข้าถึง ปฏิบัติ มีงานดี มีสมาธิดีมีอะไรต่างๆมีอานุภาพแห่ง แห่งบุญที่เกิดจากการปฏิสันถารปฏิสันถาร เพราะฉะนั้น เราควรมีสองอย่างนี้ ในชีวิตของเรา